สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนาย BEN EFFECT อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเกม Let's Build a Zoo ซึ่งเป็นเกมที่เราจะมาสร้างสวนสัตว์นะฮะสามารถเอาสัตว์เนี่ยมาผสมพันธุ์มาวิจัยสวนสัตว์ของเราได้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน ผมนาย BEN EFFECT รับประกันความสนุกแน่นอนไป ตอนนี้เนี่ยคนนี้จะเป็นนายทุนนะเจ๊คนนี้เขาเป็นนายทุนให้เรานะเราก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเกมนะฮะที่จะคอยสร้างสวนสัตว์นะฮะตอนนี้ต้องใส่ชื่อสวนสัตว์ของเราแล้วนะครับ BEF โอเค ย่อมาจากช่อง BEN EFFECT นั่นเองนะครับ เริ่มเล่นเลย เปิดเกมมาเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะครับแครินเป็นนายทุนของเรานั่นเองนะฮะไปเรามีนายทุนแล้วเราก็อันนี้คืออะไรออฟฟิศนะฮะไป ภารกิจของเราคืออะไรภารกิจเยี่ยมชมออฟฟิศนะฮะเรากดที่ออฟฟิศก็จะได้ภารกิจเท่านั้นเลยนะฮะแล้วก็จะได้เงินมานะครับ เอาละสร้างกรงเหรอโอเคสร้างกรงเดี๋ยวผมวางแผนกันนะเอากรงไว้ข้างๆนี้ดีกว่าเนาะ มาเราก็มาสร้างกรงกันดีกว่าครับนี่มันก็จะมีช่องให้สร้างกรงนะฮะ เป็นกรง อันนี้จะเป็นกรงแบบไหนเนี่ย เป็นกรงที่เป็นพื้นคอนกรีตนะฮะเหมือนแบบพวกยีราฟไม่ใช่สิพวกฮิปโปอะไรเงี้ยอยู่เนาะที่เป็นคอนกรีตแล้วมันอยู่ในน้ำแล้วก็ขึ้นมาเกยตื้นบนคอนกรีตนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแบบหญ้านะฮะราคาก็เท่ากันนะ5 เหรียญโอเคทีนี้ผมก็จะ มาเริ่มสร้างกรงนะฮะ ปั๊บปั๊บ ใหญ่ไปไหมหรือพอดี ลองมาดูกันทีละหน่อยก่อนโอเค ตอนนี้เนี่ยก็ทำประตูครับตรงนี้ป้าบก็ให้นะฮะภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เอาละแล้วก็ นี่อะไรเนี่ยทิบโบผู้ดูแลสวนสัตว์ชาวออสเตรเลีย อ๋ออันนี้เราต้องไปเยี่ยมชมประเทศออสเตรเลียนะฮะเพื่อนำสัตว์ลงมานั่นเองนะครับไปเยี่ยมชมออสเตรเลียกันนะครับผมเอาละตอนนี้มาถึงทวีปออสเตรเลียแล้วนะฮะซึ่งเป็นประเทศออสเตรเลียเหมือนกันนะทวีปออสเตรเลียแล้วก็ประเทศออสเตรเลีย โอเคไปลงไปกันนะครับ คุณจะได้รับกระต่ายตัวผู้และตัวเมียนะฮะที่อยู่อาศัยจะเป็นต่อหญ้าโอเคได้รับแล้วนะครับโอเค สัตว์มากลับสวนสัตว์กัน เอาละตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอาสัตว์นะครับมาวางลงบนสนามหญ้าของเรานะฮะ2ตัวพื้นที่อยู่ที่6ตัวนะฮะที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ตอนนี้เนี่ยผมก็รอสัตว์มานะฮะระหว่างรอเนี่ยผมก็จะสร้างทางเดินให้ผู้มาเยี่ยมชมมานะครับสวนสัตว์ของเรา มีสัตว์แล้วนะฮะมีกระต่าย2ตัวนะครับผมตัวนี้ผมก็จะทำเป็นทางเดินดีกว่านี่ เอาแหละมาดูกันว่าเจ้ากระต่ายของเราหน้าตาจะเป็นอย่างไรอุ๊ย อะไรเนี่ยเขาขามีดำๆสอง คือเอาดำๆมาแปะตรงหน้า2อันก็เป็นกระต่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย เอาแหละผมก็สร้างทางเดินนะฮะให้เป็นอย่างนี้แล้วกันจะได้เผื่อมีอะไรตรงกลางประดับประดานะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยสวนสัตว์ของเราเนี่ยต้องการอะไรอ่ะของเล่นเหรอ เมื่อกี้มันแจ้งเตือนขึ้นมานะฮะตรงนี้นะครับว่าสัตว์เราต้องการน้ำและของเล่นนะฮะ ซึ่งน้ำเราจะมีเครื่องปั๊มอยู่ตรงนี้โอเคเราก็ย้ายมาอยู่ใกล้ๆสัตว์ของเรานะครับ เอาตรงไหนดีที่ไม่ต้องไปชนกับอย่างอื่นอะไรทั้งสิ้นโอเค เราก็ ต้องเอาของเล่นให้มันนะฮะตรงนี้นะฮะนี่ตรงข้างบนนี้นี่ของเล่นนะครับผมก็จะเพิ่มสิ่งของลงไปก็น้ำเหรอได้เลย น้ำอ่าง20 บาท20 บาท แต่น้ำแบบนี้ มันเป็นน้ำอ่างอะไรเนี่ยมันถึงแพงขนาดนี้50 บาทเชื่อมต่ออ่างของคุณอาจจะเป็นแค่ลวดลายความสวยนะกระต่ายของเราเนี่ยต้องเป็นแบบไม้ๆสิป้าบเข้าไปให้นะฮะแล้วก็ของเล่นเหรอ เพิ่มสิ่งของนะครับของเล่น บอลเล็กโอเควางแฟบเข้าไปนะครับนี่ เราก็จะมี ของเล่นและน้ำดื่มมาให้กระต่ายเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนาย BEN EFFECT ด้วยนะครับหมวกผมเป็นไงบ้างเท่ไหม <laughs> เหมาะกับการมาสวนสัตว์ทีเดียวเพราะเรา adventure นะตามหาสัตว์กันเอาละอันนี้มีภารกิจอะไรให้เราทำเนี่ย มีอะไรให้เราทำ ร้านค้าเหรอ ติดตามภารกิจนะฮะเราต้องสร้างร้านค้านั่นเองนะครับ มาที่ร้านค้าเหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย มีตู้ขายน้ำหยอดเหรียญ มีตู้ขนมหยอดเหรียญ มีตู้ของฝากร้านฮอทดอกโอเคงั้นผมเอาตู้น้ำหยอดนี่ผมกะไปแล้วนี่มาเลยเดินเข้ามาหิวน้ำนะฮะ หิวน้ำก็ ถึงผมจะไปตรงนี้โอเคตู้น้ำ แล้วก็ ตู้ขนมหยอดเหรียญนะฮะ ผมจะวางหันหน้าหลังใส่กันดีกว่าแล้วก็จะสร้างทางเดินมันจะได้แมชกันนะครับนี่ฟ้าบเอา ปึ๊บปึ๊บโอเค เอาละคนที่จะมากินนี่ครับจะเข้ามาตามลูกศรนะฮะ นั่นแหละแล้วก็ต้องการอะไรอีกอะ ร้านอาหารอย่างนั้นเหรอ มีอะไรบ้างร้านอาหารเนี่ย ร้านอาหารก็จะเป็นบูธของฝากนะแล้วฮอทดอกอย่างนี้เหรอ โอเคได้นะฮะไหนลองสิโอ้ฮอทดอกร้านค่อนข้างใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมเอามาวางไว้ข้างๆนี้ดีกว่า ให้คนเดินมานะฮะพอกินฮอทดอกเสร็จกินน้ำต่อเลยแจ๋ว เอาละเอาผมสร้างพื้นที่ก่อนแล้วกัน พื้นที่ทางเดินนะฮะเอาตรงไหนดีตรงกลางนี้แล้วกัน มา จะได้แมชกันน่ะเอาสวยงามเลยทีเดียวเชียวเอาละตอนนี้ก็จะมาวางร้านฮอทดอกนะฮะ อยู่แรกๆหน่อยแล้วกันเพราะโห วางแล้วต้องจ้าง น้องไข่นะฮะโอ้โหประสบการณ์เลเวล2โอเคจ้างเลยเดือนละ80 บาท จ้างเราต้องจ้าง ไม่มีไม่ได้นะฮะ ไป ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ย เอ้า มีร้าน โอ้โห ของฝากอีกเหรอ เขาให้เราทำร้านของฝากอีกนะครับเนี่ย มา เราก็ต้องมาทำร้านของฝากตามที่ quest เขาแจ้งมา โอเค อยู่ตรงไหนดีอะตรงนี้เลยไหม ก็สวยดีนะ มันพอดีเลยเนาะ อ่ะ วางไปก่อน ต้องจ้างอีกด้วยเหรอ 80 บาท โอเค จ้างก็จ้างวะ แหม ไม่มีไม่ได้อีกนะครับ โอเค สร้างเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างนี่เริ่มโอเคละ ลงตัวนะฮะ ก็เตรียมเปิดสวนสัตว์นะครับ เอาละครับ วางทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ มีปุ่มสวนสัตว์มาให้เปิดตรงนี้นะ ที่มุมขวามือนี่นะครับ กดเปิดสวนสัตว์ไปเลย ฟึบ โอเค บุคคลจะมีภารกิจ อ๋อ นี่นะครับ เปิดสวนสัตว์เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ลงหนังสือพิมพ์ สวนสัตว์ที่มีชื่อว่า BEN EFFECT ได้เกิดขึ้นด้วยการลงทุนจากแคทรีน โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็นี่มีรถบัสมาแล้ว เอาแหละ ผมว่าแล้วนะฮะ คนต้องเพียบแน่นอน นี่ดูเจ้ากระต่ายนี่มีของเล่นด้วยนะ ตู้โค้กนี่ก็ <laughs> ทำไมหน้าตามประหลาดอย่างนี้เนี่ย เอาละครับ คนเข้ามานะ ไหนคลิกที่คนนี้ได้ปะ ได้นะ มีชื่อบอกด้วยนะฮะ โอ้โห มีความอิ่มแปร่ อ๋อ อยากเห็นสัตว์นะครับ นี่พอเขาเห็นสัตว์เนี่ย ค่าพลังเขาจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็กำลังหาของที่ระลึกด้วยนะ สิ่งที่จะทำ อ๋อ แสดงว่าเข้ามาดูสัตว์แล้วต้องมาซื้อของฝากนะฮะ ความคิดเนี่ย ฉันเคยไปสวนสัตว์ที่ดีกว่านี้ แต่ที่นี่ก็โอเค แสดงว่ามันว่าเราสิอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะปรับปรุงให้นะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้นะ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น อันนี้อะไรเนี่ย เงินที่เหลืออยู่ อ๋อ เราสามารถมาดูครับว่าบุคคลเหล่านี้มีเงินเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะ เพื่อเราได้สร้างร้านค้าเพื่อดูดเงินของพวกเขานั่นเองนะครับ เอาล่ะ มา มีอะไรอีกเนี่ย ยินยอมให้วิจัย อ๋อ อันนี้จะเป็นแลบนะครับ ที่วิจัยสิ่งของต่างๆในสวนสัตว์นั่นเองนะฮะ ยอมรับสิ ของดีๆแบบนี้พลาดได้อย่างไร ลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะฮะ ว่าเราจะมีที่วิจัยนะครับ โอเค สร้างศูนย์วิจัยกันเลย ตรงนี้ผมก็ เข้ามาที่ศูนย์วิจัยนะฮะ ไป ข้างๆออฟฟิศเลย แต่เราลืมสร้าง อะไรอะ ทางเดินให้ออฟฟิศอะ โอเค ต้องจ้าง โห มีทุนวิจัยอีกนะฮะ โอเค จ้างเลยนะครับนี่ เดือนละ 280 บาทเชียว แพงหูฉี่อยู่นะเนี่ย โอเค จ้างก็จ้างครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะสร้างทางเดินนะฮะ ให้มาที่ศูนย์วิจัยเผื่อพนักงานได้ต้องเดินมานั่นเองนะครับผม เอาละ ตรงนี้เชื่อมมา ตรงนี้ผมก็ทำเป็นบล็อกก่อนเลยนะ เพราะรอการเติบโตของสวนสัตว์เราในอนาคตนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะสร้างทางเดินลัดข้างหลังนะฮะ เผื่อจะสร้างเป็นอะไรบางอย่างนะฮะ โอเค ตอนนี้เฮ้ย มีคนชอบสวนสัตว์ของเรานะฮะ เมื่อกี้มีหัวใจ นี่มานั่งดูสัตว์ของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่อยากทำคือกำลังหาอาหารโอเคดูกระต่ายเสร็จไปของเลยนะนี่ฮะมีเส้นทางเดินให้แล้วนะฮะนี่เห็นไหม จะเดินมาหาของกินที่ตู้นะครับผม เอาละ ตอนนี้เราก็มีโอ๊ยอุกอุกมันร้องอุกอุก <laughs> กระต่ายที่ไหนมันร้องอุกอุกกันแน่วะเนี่ยโอ๊ยมีขยะเพียบเลยนะฮะตอนนี้ โอ้ สร้างศูนย์วิจัยเสร็จแล้วนะครับกดไปที่ดูซิว่า กำลังวิจัยอะไรบ้างนะครับ นี่ อ๋อตรงนี้นะฮะ แต้มวิจัยเพื่อปลดล็อก1อันนั่นเองนะครับ อันนี้กรงทะเลทรายเหรอ ผมเอามานั่งก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอามาใครจะนั่งนอกจากม้าคนก็ไม่ได้นั่งแฮ่ไม่เอานะครับเอามานั่งนะครับกดค้างไว้นะครับ1แต้ม ไปแล้วนะครับอ๋อนี่ครับจะมีสิ่งของงอกออกมามากมายนะฮะถ้าเราทำหนึ่งอย่างแล้วก็จะมีของงอกออกมานะครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรามีมานั่งแล้วแต่คนจะไม่ได้นั่งนะ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหสวนสัตว์ของเรายอดสถิติใหม่นะครับนี่เมื่อกี้มีรางวัลนะ reward มาให้เราด้วยนะครับผมเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ ที่ออฟฟิศของเรานะครับภารกิจ อ๋อภารกิจเสร็จสิ้นนะครับเราต้องมารับของรางวัลด้วยนะฮะ ปั๊บนี่โอเคได้เงินนะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ยทิมโป้ผู้ดูแลสัตว์ออกตาวิโอไม่มีคำขออ๋อจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าภารกิจปัจจุบันที่เราจะทำนะฮะ อ่ะ อย่าไปสนใจเลยเรามาดูเฮ้ยมีรถมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้รถก็จะมารับ พนักงานของเรานะครับ เราไปดูสัตว์ใหม่ๆกันดีกว่าครับมีตัวอะไรบ้างนอกจากไอกระต่ายแค่นี้นะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ ขยะเหรอหรือยังไง เราต้องทำสร้างขยะไหมอะถังขยะอะ ถังขยะอยู่ตรงไหนเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ถังขยะถังขยะ ถังขยะเดี๋ยวต้องรอเราวิจัยก่อน เรายังไม่มีวิจัยขยะเลย อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย เราต้องสร้างอะไรเพิ่มไหม เพราะว่าตรงสิ่งปลูกสร้างตรงนี้เนี่ยมันเหมือนสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยห้องเก็บอาหารนะถ้าไม่มีห้องเก็บอาหารก็คงจะไม่มีอาหารให้สัตว์กินแล้วก็ต้องจ้างคนอีกนะ100โอ้ยอะไรจะแพงขนาดนั้นนะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราต้องสร้างนะและต้องจ้างด้วยนั่นเองนะครับผม จ้างเรียบร้อยโอเคมีที่เก็บอาหารเรียบร้อยนะตอนนี้ สัตว์ของเราก็จะมีอาหารกินแล้วผมขอไปดูสัตว์รอบโลกก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เรา จับต้องได้บ้างมาเลี้ยงได้บ้างนะฮะตอนนี้ก็จะมี อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย ลอนดอนนะฮะ ถ้าเราอยากได้เป็ด2ตัวนี้เราต้องเอาตัวอะไรมาแลกเนี่ยหมูเหรอหรืออะไร ไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูออสเตรเลียดิ เขาอยากได้เจ้าหมา2ตัวหรือไฮยีน่าต้องเอางูมาแลก เราไม่มีงูนี่ที่อยู่อาศัยก็เป็นกรงแบบไหนเนี่ยทะเลทรายงั้นเหรอ เอาแหละเรามาดูที่ประเทศของเรา สถานสงเคราะห์ อ๋อ อันนี้เราสามารถเอาสัตว์ที่แบบถูกการช่วยเหลือหรือแบบว่าไม่มีใครดูแลเอามาเลี้ยงที่สวนสัตว์เราได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ขอกลับไปดูที่สวนสัตว์ก่อนเราจะเอาสัตว์มาเลี้ยงเพิ่มเนาะแต่ผมจะสร้างกรงสวนสัตว์เพิ่มดีกว่า เอามาอยู่ตรงนี้ซะหน่อยไหมจะได้แบบดูเสร็จกินไปด้วย คอนเซปต์นี้ใช้ได้ อันนี้ save เกมนะฮะ เกม save ไปแล้วโอเค เอาจะมีการ save เกมทุกวันนะฮะภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้มีแจ้งเตือนไปศูนย์วิจัยนะครับไปศูนย์วิจัย มีอะไรใหม่ๆเนี่ย2แต้มงั้นเหรอ อันนี้1แต้มต้นไม้ อันนี้แพ็คศาลาพิเศษนะฮะ3แต้มเงินไม่พอ อันนี้พื้นหินนะ อันนี้ สถานอนุบาลสัตว์ ยังไม่ได้นะฮะ งั้นเอาแต้มมาทำอะไรของเล่นเหรอ ของเล่นแล้วก็ต้นไม้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้แต้มเราหมดแล้ว มาดูต่อซิว่า ตอนนี้มีภารกิจนะฮะ ถ้าผู้เข้าชมเนี่ยครบ25คนเนี่ย ก็จะได้จบภารกิจหนึ่งนะครับ แล้วก็ ภารกิจจ้างภารโรงมาจากห้องขายตั๋ว โอเค เราต้องจ้างภารโรงนะฮะ จ้างพนักงานนั่นเอง ไปค้นหาพนักงานกัน จัดหางาน เปิดตำแหน่งว่าง เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้เป็นการบริการจัดหานะ แล้วมีลงสื่อโซเชียล เอาลง Facebook ด้วยเลย เอาลง Facebook ด้วยเลย สมัยนี้ต้อง Facebook จะได้หาพนักงานได้ไวๆนะฮะ เวลารอโดยประมาณ 5 ชั่วโมง 4 นาที งั้นเอาอันนี้คนหนึ่งจะได้ 2 ชั่วโมงนี้ได้เลย แต่แพงหน่อยนะ ยืนยันการเปลี่ยนแปลง จ่ายทั้งหมด 85 เรามีเงินอยู่ 400 โอเค เราได้ ยังพอมีตังค์ไว้ ยังพอมีตังค์ เอาละ ตอนนี้เราจะมาสร้างกรงเพิ่มเพื่อเอาเจ้ากระต่ายที่ เขาเรียกว่าต้องสถานุเคราะห์เขามานะฮะ ไม่ได้รับโบนัสใดๆ คุณภาพชีวิตของสัตว์ได้ C ทำไมล่ะ ไม่ได้ C ล่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับสวนสัตว์ใหม่ แต่ตอนนี้ยังมีสัตว์จำนวนมากไม่พอ เลยยังบ่งบอกอะไรไม่ได้มาก 1. สัตว์ของคุณได้รับน้ำจากแหล่งน้ำไม่เพียงพอเหรอ สัตว์ทุกตัวต้องถูกให้อาหารแล้ว อ๋อ โอเค ได้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เตือนนี่ เรามีอาหารแล้วนะฮะ ตรงนี้ เห็นไหม เรามีอาหารแล้ว เจ้ากระต่ายได้กินแล้ว เพราะว่าเราสร้างโรงเก็บอาหารมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาสร้างกรงกันเพิ่มดีกว่า เป็นหญ้านะครับ เพราะเป็นกระต่ายเนาะ เป็นกระต่ายลึกๆหน่อยแล้วกัน ทางนี้ น่าจะมีหลายๆตัว สร้างให้ใหญ่เลยตอนนี้ เพราะว่าเจ้าสองตัวนั้นเป็นสัตว์ที่เราเนี่ยนำเข้ามาแบบตอนเปิดนะฮะ ให้เขาอยู่กันแบบมีความสุขอยู่2ตัวดีกว่า อันนี้ผมจะสร้างมันแออัดขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วก็เตรียมน้ำให้พร้อมนะครับ เตรียมน้ำให้พร้อม มุมนี้เลย แล้วก็เตรียมของเล่นให้เจ้าสัตว์ทั้งหลายนะฮะ เพิ่มสิ่งของของเล่นสัตว์ โอเค สัก 1 2 นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีที่กำบังคืออะไร ที่กำบังยังไม่มีให้ใช้นะครับเอาละมีผู้สมัครงานใหม่แล้วพันลงมาแล้ว มาทำงานโอ้โหไปสมัคร4เลยนะ ดู4คนนะครับ ดาวนี่คือ skill แน่นอนนะฮะแล้วก็ค่าจ้างก็ไม่ได้แพงนะฮะเอามา2คน รวยรวย เอาละครับจ้างพนักงานทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้เราก็ต้อง มีถังขยะยังไง น่าจะยังไม่มีเหรอรอวิจัยเหรอ อันนี้อะไรครับเนี่ยสัตว์ เพิ่มสัตว์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราเพิ่มให้ที่ออฟฟิศมีอะไรเนี่ยภารกิจ เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ต้องกดรับนะครับผมโอเคเรียบร้อยอันนี้ภารกิจภารโรงจ้างเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเราไปรับสัตว์มาเลี้ยงดูกันดีกว่าเฟ้ย ไปเลยออกไปที่แผนที่โลกนะครับผม นี่ตอนนี้มาแล้วเอากระต่าย เอาหมดเลยไหมเฮ้ยมีหมูด้วยหมูอยู่ เอาหมู เฮ้ย จะได้อะ ถ้าเรากดออกไปมันจะหายไหมเนี่ยงั้นเอากระต่ายมาก่อนเลยทุกสายพันธุ์ เดี๋ยวเราสร้างกรงหมูเพิ่มนะฮะ อ่ะ มาที่ตรงนี้เอามาลงนี่เลยครับใช้4ตัว แล้วก็กรงหมูเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยข้างๆกระต่ายเลยไหมจะได้เป็นเพื่อนเล่นกัน ตอนนี้รอสัตว์1วันนะฮะเราก็จะมาสร้างกรงหมูรอ ชอบมากเลยอะสัตว์ใหม่ๆมากรงหมูมันจะพอไหมเนี่ย มันมีแค่ตัวเดียวนะเมื่อกี้เอาลองสิ พอไหม ฟ้าบโอเค ถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวให้อยู่ร่วมกับกระต่าย <laughs> แล้วหมูมันจะกินกระต่ายไหมเนี่ย ฮะ มาสร้างทางเดินต่อ และเราก็จะ มีหมูแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยไปที่แผนที่โลก ไปหาหมูกัน มา ปั๊บ ช่วยเหลือหมู ซื้อแล้วไว้ตรงนี้ใช่ถูกโอเครอ1วัน โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้เราก็จะเร่งเวลานะฮะปั๊บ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 ตอนนี้ <laughs> กระต่าย โดดอะไรขนาดนั้นโอเคไปที่ศูนย์วิจัยเหรอ ตอนนี้ครบ1วันแล้วนะฮะรอเช้านะครับหมูก็จะมากระต่ายก็จะมาเพิ่มนะฮะมีภารกิจใหม่นะครับชมรมรูปสัตว์นะฮะ ไปที่ศูนย์วิจัยกันพวก ตอนนี้เนี่ยมีอยู่4แต้มนะฮะก็อันนี้คืออะไรของเล่นแทมโพลีนของสัตว์นะครับเฮ้ยเราเอาขยะก่อนดีกว่า ขยะของเราเหมือนไม่มีปะขยะเพนกวินโอเคเหลือ1แต้ม1แต้มทำอะไรได้บ้างไหนดูซิ1แต้มทำอะไรได้บ้าง1แต้มไม่มีเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อปลดล็อกนะฮะเป็นพื้นที่ทะเลทรายไป มาตอนนี้นะครับมีภารกิจอยู่2อย่างที่เรายังค้างอยู่นะฮะก็คือผู้เข้าชม100คนแล้วก็ได้รับสัตว์5ตัวผมว่าถึงแน่นอนเพราะว่ากระต่ายเรารับมาเยอะแล้วนะฮะ เอาละตอนนี้มีอะไรในถังขยะนั่นไง ผู้คนต้องการถังขยะนั่นเองนะครับ ไหนดูซิถังขยะอยู่ตรงไหน ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยเรากดตัวนี้ดีกว่าเนี่ย มันจะได้ง่ายต่อการค้นหานะฮะติดตามขยะอันนี้อะไรเนี่ย สุนัขสูญหายอ๋อถ้าเราจับมันมาแต่งโชว์ในที่ของเรานะฮะก็จะ ให้คนได้ดูแต่เราเนี่ยอยากนำไปโฆษณาหาเจ้าของแต่เราเสียตังค์นะ เราเสียตังค์แต่เราเป็นคนดีไงเราเป็นคนดีไงนี่นะครับถ้าเราทำความดีเนี่ยมันจะบวกค่าความดีให้กับสวนสัตว์ของเรานะแต่ถ้าเราความชั่วในม่วงๆเนี่ยมันก็จะลบเป็นผลลบต่อสวนสัตว์เรานั่นเองนะครับ เอาละตอนนี้มาแล้วเอาที่ถังขยะก่อนถังขยะ ถังขยะครับ นี่เลย เมื่อกี้นี่เราเปิดเพนกวินมานะถังขยะเพนกวิน ถังขยะอยู่ตามทางเดินไปเลยหมุนไปเลยนี่หมุนซ้ายตัวหนึ่งอันนี้ยีราฟหมุนขวาตัวหนึ่งนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเบียดกันนะครับผมโอเค เรียบร้อยตอนนี้เป็นทางเดินไม่ค่อยเบียดกันเท่าไหร่เนาะ มาเดี๋ยวเราก็มาเร่งเวลารอเจ้า กระต่ายสายพันธุ์ใหม่มาแล้ว แล้วก็ เจ้าหมูนะฮะ รอเครื่องมานะครับผม มาตอนนี้เราไปดูที่โลกกันดีกว่าว่ามีสัตว์อะไรให้อนุเคราะห์มาใหม่บ้าง ก็จะเป็นกระต่ายนะฮะอ่ะช่วยเหลือไม่หมดเลย มารับเต็มที่บอกเลย มาแล้วฮะตอนนี้สัตว์ก็ให้มันลงนี่นะฮะ ไปใช้พื้นที่เดียวกันเลย เร่งฟอร์มกันหน่อยตอนนี้มีอะไรครับเนี่ย การเกิดครับ มีกระต่ายเกิดขึ้นมา เฮ้ยนี่ไง baby ชื่อโกโก้นะฮะกระต่ายอายุเฉลี่ย0 วัน <laughs> นี่ไงที่ผมให้เขาแยกอยู่2ตัวไงเขาก็เลยมีอะไรกันที่แบบสะดวกสบาย เอาละเราได้ลูกกระต่ายมาเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้แหมมีการเกิดขึ้นมานะสวนสัตว์เราเพิ่งเปิดแต่มีการเกิดขึ้นมานี่ถือว่าดีมากเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้0 นาทีแล้วนะฮะสัตว์ต่างๆก็จะมาลงที่ลานที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะลานสนามหญ้าตอนนี้เราเฮ้ยเราลืมใส่เพิ่มของให้หมู น้ำหมูต้องมีน้ำกินเนี่ยไอหมู มาละกระต่ายละลงละ แต่แปลกเนาะต้องมีของเล่นให้สัตว์ด้วยเลย เอาละครับมาดูกันว่าจะมากันเยอะไหมนะฮะ มา ลงมาแล้วนะฮะกี่ตัวเพียบครับผมบอกเลยอ๋อมีภารกิจใหม่นะครับให้ซื้อที่ดินนั่นเองนะฮะโอเค มาจะซื้อที่ดินก็ได้นะครับที่ดินข้างๆนะฮะนี่กระต่ายมาแล้วนะครับ อ่ะเรามาซื้อที่ดินกันดีกว่านะครับ เท่าไหร่เนี่ยซื้อที่ดิน ซื้อข้างบนเหรอ ตรงนี้มันก็ยาวน่าเกลียดนะฮะ ตรงนี้ก็อะไรเนี่ยมีเขียวๆอยู่ มันคืออะไรไหนชี้ดูสิ มันคือ ถังขยะนั่นเองนะครับที่เราต้องเอาจากข้างในมาทิ้งข้างนอกนะครับเราจะมาซื้อด้านนี้ดีกว่า โอเคซื้อที่ดิน ใช่ เรียบร้อยนะโอ้โห ที่ดินอย่างเยอะผมบอกเลยกว้างขวางนะฮะที่ตอนนี้หมูเอามาลงแล้วหมูเอามาลงแล้วหมูมาถึงแล้วหมูมาถึงแล้วหมูมาถึงแล้วเปิดตื่นเต้นตื่นเต้นอยากได้หมูโอ้โหนี่นะฮะ ออกออกเลยทีเดียวนะฮะชื่ออะไรเนี่ย โบเก้เหรอ โอ้โหหมูตัวเมียนะฮะเดี๋ยวผมต้องหาตัวผู้ให้ผสมพันธุ์นะเอาละตอนนี้นะครับผมช่อง BEN EFFECT นะครับก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ขยายสวนสัตว์แล้วนะฮะผมบอกเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยสวนสัตว์เราต้องใหญ่มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะติดตามช่อง BEN EFFECT ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะฮะ BEN EFFECT ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ